สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวกัญญาณัฐ อุกญาณค่ะ รหัส ศูนย์ สอง สี่ นะคะ มาจากสาขาภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะของแคว้น Grand Est ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งในแคว้นนี้นะคะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายเลยค่ะ ค่ะสถานที่แรกนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือมหาวิหารแห่งสตราบูร์กค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกนะคะที่มีฐานะเป็นอาสนวิหารค่ะ เป็นที่ตั้งของอัครมุขมณฑลสตราบูร์กนะคะ ส่วนหลักของสถาปัตยกรรมนะคะจะเป็นแบบโรมาเนสค่ะ แต่ยังนะคะมีส่วนประกอบที่สำคัญของสถาปัตยกรรมแบบกอธิกตอนปลายที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะเคยได้รับการบันทึกนะคะว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความสูงที่สุดในโลกเลยค่ะ วิหารแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูค่ะจากเทือกเขาโวเจสค่ะ ใช้เวลาสร้างนะคะนานถึง สามร้อย ปีเลยค่ะ และเสร็จสมบูรณ์นะคะในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ค่ะ สถาปัตยกรรมภายนอกของมหาวิหารนี้นะคะ จะโดดเด่นด้วยหอคอยคู่สูงค่ะ ตกแต่งด้วยลวดลายวิจิตรบรรจงค่ะ ส่วนภายในในนะคะจะตกแต่งอย่างหรูหราด้วยหน้าต่างกระจกสีค่ะ ประติมากรรมและภาพวาดนะคะ และเป็นที่ประดิษฐานนะคะของรูปปั้นพระแม่มารีค่ะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อของ Notre Dame de Strasbourg ค่ะ และยังนะคะเป็นที่จัดงานทางพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ที่ต่อมานะคะที่อยากจะแนะนำให้ไปนะคะก็คือกอมาค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะที่เรียกว่า Little Venice ค่ะ ซึ่งได้รับการขนานนามนะคะว่าเป็นเมืองหลวงแห่งไวน์แห่งอาซัสค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะคะถูกจัดให้เป็นเมืองที่มีความโรแมนติกเมืองหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ และเป็นสถานที่นะคะที่คู่รักนะคะมักจะให้คำสัญญาในความรักระหว่างกันและกันค่ะ และสิ่งที่น่าประทับใจของเมืองกอมานะคะก็คือไร่องุ่นจำนวนมากเลยค่ะ ที่เคียงคู่ไปกับอุตสาหกรรมการผลิตไวน์ชั้นเยี่ยมนะคะ และบรรยากาศที่สวยงามค่ะ ซึ่งทำให้ที่นี่นะคะกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แสนโรแมนติกในฝันของใครหลายๆคนเลยค่ะ แล้วก็ช่วงเวลานะคะที่อยากจะแนะนำไปเที่ยวเมืองกอมานะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็คือเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็คือกันยายนถึงตุลาคมค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงอากาศเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปค่ะ แล้วก็ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงธันวาคมค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่พิเศษกว่าเมืองอื่นๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เมืองนี้ก็จะมีการจัด Christmas market แล้วก็ให้พวกเรานะคะได้เดินชมกันอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือพิพิธภัณฑ์อัลซาเซียนค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะจะเน้นการนำเสนอวัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของภูมิภาคอัลซาสค่ะในอดีตค่ะ โดยจะจัดแสดงนะคะสิ่งของโบราณ เครื่องมือในครัวเรือนค่ะ เครื่องแต่งกายพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ศิลปะพื้นบ้านค่ะ แล้วก็จะมีการจัดแสดงนะคะ โชว์เครื่องเรือนนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ แบบดั้งเดิมเลยนะคะ ของชาวอันซานค่ะ ในศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า นะคะ จะมีการโชว์เรื่องของเสื้อผ้าพื้นเมืองด้วยค่ะ ที่สะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภูมิภาคนะคะ มีการแสดงภาพวาดนะคะ แล้วก็งานศิลปะพื้นบ้านค่ะ เช่น ภาพเขียนแล้วก็เครื่องแกะสลักไม้ค่ะ และลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมพิพิธภัณฑ์อัลซาเซียนะคะ ก็จะเป็นอาคารไม้ครึ่งซุงค่ะ Half Timber House นะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะบ้านแบบดั้งเดิมนะคะของแคว้นอัลซาสค่ะ โครงสร้างนะคะก็จะทำจากไม้ค่ะ ส่วนผนังนะคะจะเป็นพวกอิฐปูนหรือว่าดินเหนียวค่ะ ไม้ที่ใช้ทำโครงสร้างนะคะ จะมีการตกแต่งเป็นลวดลายเรขาคณิตนั่นเองค่ะ และสถานที่ต่อมานะคะก็คือเขื่อนบาลาชวูบองค่ะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมนะคะที่เป็นทั้งสะพานค่ะ แล้วก็เขื่อนกักเก็บน้ำนะคะ ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ของเมืองสตาร์บูค่ะ ในแคว้นของ Grand Est นั่นเองค่ะ ทอดยาวข้ามผ่านแม่น้ำอิวนะคะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คยอดฮิตของเรานักท่องเที่ยวเลยค่ะ และเป็นจุดที่แสดงทัศนียภาพนะคะ ความสวยงามอันกว้างไกลของเมืองสตราบูค่ะ ตลอดสองฝั่งแม่น้ำอิวได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ซึ่งนะคะสามารถขึ้นไปชมวิวได้ที่เหนือสันเขื่อนค่ะ จากจุดนี้นะคะทางด้านหน้าจะพบกับความงดงามของสะพานปงกูแวตค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งเด่นอยู่ตรงข้ามกับเขื่อนนะคะ และตื่นตาค่ะไปกับความสูงของยอดมหาวิหารนอเทอร์ดามสตราบูอีกด้วยค่ะ และสถานที่สุดท้ายนะคะก็คือวิหารแมสค่ะ หรือที่เรียกว่าอาสนวิหารนักบุญสเตเฟนแห่งแมสค่ะ อาสนวิหารแมสนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในอาสนวิหารนะคะ ที่มีโถงทางเดินโบสถ์นะคะ ที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ และยังนะคะมีชื่อเล่นว่าโคมไฟแห่งพระผู้เป็นเจ้าค่ะ อาสนวิหารแมสนะคะ ถูกสร้างขึ้นนะคะ ด้วยหินปูนสีเหลืองค่ะ ที่พบได้ทั่วไปในแถบภูมิภาคนั้นนะคะ เรียกหินปูนประเภทนี้ว่าหินปูนโชมงค่ะ โดยสร้างแบบกอธิกเลยอนองนะคะ แต่ยังนะคะยังคงออกแบบเหมือนวิหารแบบกอธิกทั่วไปอยู่ค่ะ โดยจะมีไม้กางเขนนะคะ ที่มีขนาดเล็กค่ะ แล้วก็มีชาเปลขนาดเล็กที่ตั้งอยู่รายรอบทางเดินด้านข้างค่ะ และจุดเด่นของอาสนวิหารแมสนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ หน้าต่างกระจกสีค่ะ ที่ได้มาจากศิลปินชื่อดังอย่างมาร์ชากานและชาร์กวิยงค่ะ ซึ่งจะแสดงภาพเรื่องราวทางศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของเมืองแมสค่ะสองนะคะก็คือสถาปัตยกรรมแบบกอธิกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งมีโครงสร้างที่สง่างามนะคะ ด้วยเสาโค้งสูงค่ะ และหน้าต่างกระจกสีขนาดใหญ่ค่ะ มีซุ้มโค้งนะคะ แล้วก็ยอดแหลมที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมแบบกอธิกอันแท้จริงค่ะสามนะคะก็คือประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ สร้างขึ้นบนโบสถ์เก่าตั้งแต่ยุคโรมันค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางศาสนานะคะ แล้วก็การเมืองของแคว้นลอแรนในอดีตด้วยค่ะ